สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถทรงหรูปีคลาสสิกหน่อยนะครับ รุ่นนี้กับ Mercedes-Benz อี หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ วางเครื่อง สอง เจ สามจุดศูนย์ Auto นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคานี้นะครับ เจรจาต่อรองพูดคุยกันดูนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกทมนะครับ เน้นโทรเจรจาได้เลยครับ เบอร์อยู่นี่ ไลน์อยู่นี่นะครับ สอบถามกันเข้าไปได้เลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ดูแลมาอย่างดีนะครับ ภายนอกสีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง เช็คแล้วครับ ใช้งานได้ทันที ไม่ต้องวนหาที่ซ่อมนะครับ กับคลาสสิกทรงหรูแบบนี้นะครับ อี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อี นะครับ ลองชมดูได้ครับ ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ กับทรงหรูคลาสสิกภายในสวยๆ สะอาดแบบนี้นะครับ เบาะหนังงามๆเลยครับชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับ สำหรับเบาะคู่หน้านะครับ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ กับทรงหรูคลาสสิกนะครับ ถ้าใครกำลังเล็งหารถแนวนี้ทรงนี้ใช้งานนะครับ คันนี้สวยมากครับ ราคาเจรจาต่อรองกันดูนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ สำหรับคนที่ชอบทรงหรูคลาสสิกในสไตล์ของ Mercedes-Benz นะครับ คันนี้สวยและราคาดีงามเลยครับ นี่นะครับ วางเครื่องมาใหม่เรียบร้อยสวยๆนะครับ เนียนๆเลยครับชมดูก่อนเช็คดูก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ถ้าใครกำลังหาทรงนี้แนวนี้นะครับ ฝากคันนี้ไว้พิจารณานะครับ รถสวยสภาพดีครับ ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่าสมาชิกลองตัดสินใจและคำนวณงบประมาณดูนะครับ สำหรับผมชี้เป้านำเสนอนะครับ ไปเช็ครถดูรถทดลองขับได้เลยครับ สำหรับพี่คนนี้ก็เช็ครถดีคัดรถสวยๆมาฝากอยู่เรื่อยเลยนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ กับทรงแนวนี้ชอบหรือไม่ ไปดูรถ ทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจหรือกำลังศึกษาก็ลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับในกลุ่มเขาก็จะมีนะครับ พวก Mercedes-Benz กลุ่มแยกรุ่นก็จะมีนะครับ นี่นะครับ ทรงนี้แนวนี้วางเครื่องมาเนียนๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ลองชมดูก่อนนะครับ หรือจะคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้ ลองชมลองเช็คดูได้เลยไปดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็พอจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ถ้าใครชอบตรงนี้ไม่อยากเก็บทำเอง คันนี้เขาเช็คมาแล้วทำมาแล้วนะครับ ใครที่ชอบ ต้องไปลองขับนะครับ จะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้นะครับ จะได้มั่นใจอุ่นใจ สำหรับใครที่ไม่มั่นใจก็ลองศึกษาเพิ่มเติมตามแฟนเพจนะครับ คันนี้สวยสภาพดีนะครับ มีรูปให้ชมต่อได้เลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ จัดทรงลงล้อมันงามๆแบบนี้ วางเครื่องมาสวยๆ ภายในก็เรียกว่างาม มีลำโพงสวยๆ จัดทรงมาแล้ว ภายในยิ่งใหม่เลยครับ ยังดูใหม่มากๆเลยนะครับ สำหรับเบาะหนังนี่ เบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็ลองชมนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมหาข้อมูลนะครับ ท่านก็จะได้ใช้รถของท่านได้อย่างมีความสุขนะครับ ศึกษาว่าอู่เฉพาะ เขาอยู่ที่ไหนเขาเล่นกันอย่างไร ก็ต้องศึกษาเพิ่มนะครับ มาทางรถมือสองท่านก็จะได้ใช้รถสวยๆแบบนี้นะครับ ดูคลาสสิกหน่อยนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ทรงนี้แนวนี้ชอบหรือไม่ โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจ โทรเจรจาได้เลยนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเบอร์โทรก็อยู่นี่ก็มีนะครับ